ครับผม ตอนนี้ก็ มาตกปลาครับบรรยากาศ ตกปลา Israel Tiberias กินเนเรตนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่กินเนเรต บรรยากาศดีมากครับ แต่ว่าปลาไม่มีแล้วครับ ดูทรงแล้วคลื่นโคตรแรง แต่บรรยากาศน่ามาครับน่าจะมาปิกนิกครับบรรยากาศแบบนี้ ลมแรง หลังจากที่เรามากัน ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็บรรยากาศตกปลาก็ ไม่น่าได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ ทาง ทีมงานเราก็พากันนี่ครับสิ่งที่ได้ครับสิ่งที่เขาได้กันตอนนี้ก็คือนี่ครับ จีข้าวจีครับ เขาอยากเปรียบเทียบข้าวจีฝั่งนี้กับข้าวจีนี่โอ้โหคนละอย่างกันเลยครับ
คนละอย่างเลยครับ
ดูหน้าตาคนย่างแล้วกับหน้าตาคนยิงคนละอย่างเลยครับ
ได้อารมณ์มาก
ข้าวจีครับข้าวจีอิสราเอลครับให้มาดู บรรยากาศ ควัน บรรยากาศดีครับวันนี้ มีทุกอย่างครับไม่มีแฟนดู <laughs> ดูเริ่มกินข้าวแล้วครับตอนนี้ครับ ดูหิวข้าวแล้วครับให้ผมจีข้าวจีต่อ บรรยากาศ วันหยุด ข้าวจีนี่ครับทางนู้น
เอาเลย
นี่ครับเขา กินข้าวกันแล้ว
มาเลยมา อย่างอีกมาเลย
ว้าควัน ไก่ตายครับ หลังจากที่มาได้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครับ เมื่อกี้นั่งปิ้งข้าวจี่กันอยู่ ตอนนี้ฝนตก ทีมงานเรา แยกกัน ไป <laughs> คนละฝั่งนะครับ ไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้ นะครับ ข้าวจีนี่ข้าวจีนี่ข้าวจีเหมือนกัน <laughs> ข้าวจีนี่กินยังไม่เสร็จครับ ก็เดินตามหาทีมงานครับทีมงานก็จะกลับบ้านครับ ไม่มีครับ ทีมงานเรา นะฮะ จีผมยังไม่กินเลยยังไม่หมดเลย ทีมงานจะกลับบ้านเลยครับตอนนี้ทีมงานไม่อยู่แล้ว ฝนตกครับตอนนี้ ก็เลยตกโบ๊ทได้ ทำอะไรกันครับเนี่ย เปิดวงครับ ตอนนี้ ปลาก็ไม่มีครับวันนี้ หนาวก็หนาวครับพาเขามาลำบากครับ ตอนนี้ครับ กำลังเดินกลับบ้าน แคมป์ที่พัก อ้าวเจอบรรจุนอีกแล้วอ่ะ บรรยากาศครับ ปิ้งข้าวจี่ครับข้าวโพด สำหรับ นี่ก็มีนักร้องประจำชีวิตครับผม
חדש, Head and Shoulders Derma X Pro, מחדש את עור הקרקפת בקרקפת מוזנת בלחות ונקייה.
กดข้ามโฆษณาให้คอยหน่อย
ไป
เราไม่มี